ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่ยอดผาหนองนะครับ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จุดนี้เป็นจุดสูงสุดนะครับของยอดผาหนองผาหมอกผาหมากนะครับ จุดนี้จุดที่ผมยืนอยู่นี้จะสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นได้นะครับ พระอาทิตย์ขึ้นก็ประมาณเวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ถ้าใครต้องการชมพระอาทิตย์ขึ้นบนทะเลหมอกนะครับ ให้เดินขึ้นมายอดผาหนองนะครับ เวลาประมาณ หกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ ให้มาถึงที่ยอดผาหนองนะครับ เป็นทิวทัศน์โดยรอบนะครับ จะมองภูเขาข้างหน้านี้จะอยู่ฝั่งลาวนะครับ ยอดผาข้างล่างนะครับ คือผาหมากนะครับ ซึ่งเป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยงามแห่งหนึ่งนะครับ ในอำเภอนาแห้วนะครับ ที่ผาหนองนี้จะสามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นได้เกือบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่ชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เป็นชมทะเลหมอกนะครับ ได้เกือบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตอนนี้หมอกเริ่มกระจายตัวนะครับ อ่า เป็นภาพที่สวยงามพอสมควร ยังไงใครว่างๆนะครับ หรืออยากมาเที่ยวนาแห้วนะครับ มาแล้วก็อย่าลืมแวะมานะครับ แวะมาแล้วก็อย่าลืมช่วยกัน ดูแลรักษาธรรมชาติของเราด้วยนะครับ ห้ามขีดเขียนนะครับ ข้อความใดๆนะครับ ลงบนก้อนหินหรือหน้าผานะครับ และหากนำขวดน้ำถุงพลาสติกนะครับ หรือเศษขยะใดๆขึ้นมานะครับ ก็ขอให้เก็บลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมขึ้นที่ยอดผาหนองกันนะครับ ทำไมได้ชื่อว่าผาหนองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ ที่มาของผาหนองนะครับ หรือบริเวณก้อนหินข้างล่างนะครับ จะมีรูน้ำนะครับ ลึกเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ผมไม่ได้อย่างดูนะครับ มีตำนานเล่าว่านะครับ ที่หนองน้ำแห่งนี้ไม่เคยแห้งนะครับ เมื่อก่อนจะไม่มีขอบปูนที่บริเวณด้านขวาของภาพนะครับ ชาวบ้านนะครับ เพิ่งมากั้นขอบปูนไว้ก่อนนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นหนองน้ำอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดสูงสุดกันนะครับ นี่เป็น ผาหนองนี่เป็นลักษณะภูเขาหินทรายขนาดใหญ่นะครับ จะบอกว่าเป็นก้อนหินทรายขนาดใหญ่ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นหน้าผาทั้ง เป็นเหมือนก้อนหินขนาดใหญ่ตั้งอยู่นะครับ ดูตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็นเหวนะครับ ก็คือเป็นเหวล้อมรอบนะครับ นี้เราต้องปีนขึ้นมาที่จุดนี้นะครับ นี่คือจุดสูงสุดนะครับของยอดผาหนองนะครับ ก็มองเห็นทิวทัศน์ได้นะครับ เกือบรอบนะครับ ฝั่งนี้นี่จะติด ต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็จะมองไม่เห็นนะครับ ครับ นี่ก็จะติดต้นไม้ แต่เราสามารถลงไปชมทะเลหมอกที่ ผาด้านล่างได้นะครับ บริเวณ ข้างล่างจะมี ลงจากยอดผาหนองไปก็จะมีหน้าผาอีกผาหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นจุดชมทะเลหมอกที่สวยงามอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ มองเห็นผาหมาก ผาหมวกนะครับ แล้วก็ผาธงไทยได้นะครับ ผาเมฆได้นะครับ ตอนนี้กำลังสวยเลยนะครับ ผมขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับ